สวัสดีค่ะทุกคน เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว กินข้าวจานน้ำรอบดึก ง่ายๆ สไตล์เรา นี่ค่ะ กินกับปลาเกลือที่ทำไว้ นี่จ้าข้าวจานข้างๆ ข้าวจานน้ำอะค่ะ เอาข้าวไปใส่กับน้ำเย็นชอบกินแบบนี้ ใครรู้จักข้าวจานน้ำเคยกินแบบกันไหม อร่อยมากใส่กับน้ำเย็นอะ ที่บ้านกันจะเรียกข้าวจานน้ำ ถ้าใครเคยกินที่บ้าน ของเพื่อนๆเรียกข้าวอะไร ไม่ได้เรียกข้าวแช่นะ แต่มันก็สไตล์ข้าวแช่แหละ แต่บ้านๆอ่ะเขาเรียกข้าวจานน้ำ ถ้าใครเคยกินอ่ะเขาเรียกข้าวอะไร อยากรู้อ่ะเขาเรียกข้าวอะไรกัน <coughs> แต่ที่บ้านกันเรียกข้าวจานน้ำ เวลาแบบมีปลาเค็มปลาช่อนเค็มปลาหมึกอะไรเงี้ย จะเอาข้าวเอาน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นอ่ะใส่ลงไปเลย แล้วกันชอบใส่น้ำเย็น กินแล้วชื่นใจ มีใครกินแบบกันเป็นบ้าง ไม่รู้แต่ละคนเห็นการกินแบบนี้ แปลกหรือเปล่านะ เพราะการเป็นคนกินง่ายๆสไตล์ บ้านๆ มันชื่นใจมากนะกินแบบนี้ การเป็นคนเห็นปลาเค็มหรือว่าปลาหมึกทอดอะไรเงี้ย จะชอบกินกับข้าวจานน้ำนี้ตลอดเลย อร่อยมากๆ ปลาเกลือการทำเองนะรสชาติแบบกำลังดีอ่ะ ชื่นใจ มีใครชอบกินแบบกันคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ อยากรู้ว่าใครกินแบบกันเป็นบ้างบอกกันหน่อย อยากรู้ว่าใครกินข้าวจานน้ำแบบกันเป็น อร่อยนะ ถ้าใครไม่เคยกินลองไปกินดู แต่กันชอบใส่น้ำเย็นอ่ะมันชื่นใจมาก หมดแล้ว เดี๋ยวไปหาผลไม้กินก่อน
มาแล้วค่ะ ได้ผลไม้มาแล้ว นี่ ใครรู้จักบ้างว่านี่คือผลไม้อะไร
มันคือพุทรา แต่มันพุทราพันธุ์อะไร
เนี่ยลูกสาวเอามา
อร่อยมากเลย หวาน ไม่มีรสเปรี้ยวเลย หวานแบบอร่อย
ใครรู้มั่งช่วยบอกกันที ว่ามันพันธุ์อะไร มันอร่อย
หวานฉ่ำ อร่อยมาก ถ้าเป็นพุทราจีน ลูกมันจะใหญ่ อันนี้มันลูกเท่านี้ ต้องหวานฉ่ำ อร่อยมากเลย อยากรู้ว่ามันคือสายพันธุ์อะไร อร่อยจริงๆ ใครรู้จักว่า ช่วยบอกทีว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ อิ่มแล้ว ทั้งของคาวและของหวานคือผลไม้
ใครรู้คลิปนี้แล้ว ช่วยกดหัวใจให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย